กินตำน้ำพริกไหม วันไหนที่เข้าเมืองแล้วกลับบ้าน น้ำพริกถั่วเน่ามะเขือเทศเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำให้มื้อนั้นกินแซ่บได้เลยนะ ถ้าบ้านไหนยังคิดเมนูต้อนรับญาติๆ ไม่ถูก ก็อยากให้ลองตำน้ำพริกหนึ่งถ้วย กับผักๆ ลวกหลายๆ อย่าง จะกะหล่ำปลี กวางตุ้ง แตงกวา ฟักแม้ว โอซุ่น ผักคอส มะเขือพวง กระเจี๊ยบเขียว เห็นแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย คนทำก็ใจฟูแล้ว สายเฮลตี้ก็เอามะเขือเทศไปต้มหรือจี่ย่างได้เลยนะ อันนี้ขี้เกียจแต่ยังอยากได้ความหอม ก็ทอดด้วยน้ำมันเล็กน้อยแล้วก็แกะเปลือกมะเขือเทศออก ลดเวลาการตำหน่อยก็สับเอานี่แหละ คนไม่ชอบมะเขือเทศเอามาตำน้ำพริกแล้วฉันเชื่อว่าเธอกินได้ ไขข้อสงสัยทำไมบ้านนี้ใส่แต่ถั่วเน่าแผ่นเนี่ย มันก็เหมือนกินแทนปลาร้าอะค่ะ คือใส่แล้วมันจะหอมนัวได้จริงๆ เอาพริกกระเทียมหอมแดงที่เราคั่วมาตำ ปรุงด้วยเกลือกับชูรสสองอย่าง บ้านไหนที่ทานพริกไม่ค่อยเก่ง ก็แตะๆ จิ้มๆ เอานะ มะเขือเทศก็ใส่ลงไปเยอะกว่านี้ได้ คนเลคนเลให้เข้ากัน ตำแล้วจะได้ฟีลนุ่มๆ จ้ำบะจ้ำบะ เพิ่มถั่วเน่าแผ่นที่เราตำลงไป สีก็จะเริ่มเปลี่ยนเข้มข้นขึ้นละ และยิ่งเติมผักชีลงไปตามสเต็ป น้ำพริกถ้วยนี้ก็จะลงตัวสุดๆ แล้วค่ะ คนที่ไม่เคยทำทานแต่ดูถึงขนาดนี้